สวัสดีครับ วันนี้ก็รีวิวทิ้งไว้นะครับ UAG S21 Ultra นะครับ ก็ครบรอบ 1 ปีนะครับที่ผมใช้งานมาเคสนะครับ ก็โอเคเลยนะฮะ ป้องกันได้ทุกรูปแบบนะครับ ไม่มี นอกจาก คือถ้าเราตกปกติเนี้ย ปกติปกข้างๆหรือปกติเงี้ยโอเคนะครับ แต่ถ้าคุณไปพลาด โดนแบบเป็นสันเป็นขอบนั้นก็ต้องรับชะตากรรมไปนะครับผม แต่พูดถึงถ้าตกปกติหรือแบบคว่ำอะไรเงี้ยก็โอเคนะครับ ใช้งานมา 1 ปีนะครับผม 1 ปีกว่าๆนะก็มีริ้วรอยตามสภาพนะครับ หลัง การใช้งานจับหนังงานก็ยังดีอยู่นะครับ ความแข็งความยืดหยุ่นก็ยังโอเคอยู่นะครับ ยังใช้งานได้ดีก็แนะนำนะครับ UAG นะครับซื้อทีเดียวจบเลยนะครับ ซื้อทีเดียวจบเลย ส่วน ถามว่า เคส กัดเคสไหมก็ไม่กัดนะครับ นี่พอดีผมแปะสติกเกอร์ไว้แล้ว ผมเอาถอดมาแล้วก็ขี้เกียจถอดก็คือไม่ได้เคสก็ตัวเคสไม่ได้กัด ยังไงก็หาฟิล์มติดกันหลังไว้นะฮะเพราะว่าเคสก็ไม่ได้กัดกับโทรศัพท์เท่าไหร่นะครับ ก็แนะนำนะครับว่าถ้าใครจะซื้อก็ คิดว่า น่าจะครั้งเดียวจบนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับ รีวิว 1 ปีของ UAG ที่ผมใช้งานมานะครับผมครับสวัสดีครับ